สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ สี่ถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับการอดทนนะคะ การใช้ความเพียร การรู้คุณค่านะคะ ในความรู้ความสามารถของตัวเอง หรือว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะ สัปดาห์นี้ภาพรวมเรื่องของการทำงานอาจจะเป็นการทำอะไรที่ซ้ำๆ หรือว่าต้องใช้ความอึดอดทนนะคะ เพื่อรอคอยผลสำเร็จที่แน่ชัดแน่ใจ ก็จะทำให้เกิดความก้าวหน้านะคะ หรือว่าข่าวดีในเรื่องของการทำงานได้ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวมังกรจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ บางรายก็จะมีการเรียนรู้เพิ่มเติม หรือว่าพัฒนาทักษะใหม่ๆให้เกิดขึ้น มองหาช่องทางใหม่เพิ่มเติมนะคะ ใครที่รู้สึกตันในอาชีพการงานอาจจะมีการมองหาโอกาสหรือช่องทางใหม่ๆ หรือความสามารถของคุณเองที่ลืมไปนะคะ อาจจะมีการปัดฝุ่นหรือฟื้นขึ้นมา เรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าไม่ขัดสน ช่วงนี้อาจจะมีการเคลียร์เรื่องภาระค่าใช้จ่าย อาจจะไม่ขาดมือนะคะ แต่ว่าต้องบริหารใช้จ่ายให้ดี บางรายก็จะมีโชคจากความขยันของคุณด้วยสุขภาพช่วงนี้เกี่ยวกับความเครียดนะคะ วิตกกังวลอาจจะทำให้นอนหลับไม่สนิท หรือว่าตื่นมากลางดึกนะคะ เพื่อคิดทบทวนเรื่องงานเรื่องชีวิตต่างๆ อาจจะต้องมีการท่องเที่ยวธรรมชาติเพื่อพักผ่อน คนโสดสัปดาห์นี้ถ้าพบรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบหลงไหลได้ปลื้มนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกต่อกันเร็วนะคะ ก็อาจจะทำให้ความรักพัฒนาไปเร็วเช่นกันท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่เห็นอกเห็นใจเอาอกเอาใจกันเป็นอย่างดีนะคะ มีการช่วยเหลือ support กัน โดยเฉพาะเรื่องของการเงินการทำงานที่เด่นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ